เฮ้ยอยากเติม Robux จัง เฮ้ย ไม่มีร้านเติม Robux เหรอ งั้นผมแนะนำนี่เลย Crystal shop ร้านเติม Robux สุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ VIP Server หรือว่าการเติม Robux แบบ ID Pass นอกจากจะมีเติม Robux เขายังมีบริการกด game pass กดผลปีศาจ Blox Fruit กดผลปีศาจ King Legacy รวมถึง map All Star ก็มีด้วยนะ และ map ใหม่ๆ อื่นๆที่กำลังจะตามมาในอนาคตอ๋ออย่างนี้นี่เองเออต้องไปใช้บริการบ้างแล้ว โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้อยู่กันใน map Shonen Verse หรือว่าจะให้แปลแบบง่ายๆเลยนะครับผมก็โชเนนก็คือแบบการ์ตูนโชเนนนะคุณผู้ชมที่เรารู้จักก็คือวันพีซนารูโตะอะไรพวกแบ็คโคเวอร์อะไรพวกนี้นะครับแล้วคำว่า verse แปลว่าอะไรจักรวาลก็คือจักรวาลของการ์ตูนโชเนนนะคุณผู้ชมหรือว่าแบบนี้นะครับก็เหมือนเป็นแบบรวมอนิเมะมากกว่าเว้ยคุณผู้ชมครับ และที่น่าสนใจเว้ยมันไม่ใช่แบบรวมอนิเมะธรรมดาแล้วแบบนี้คือเอาไปฟาร์มเว้ยคุณผู้ชม นี่ตอนนี้เขาเขียนมีพลังอะไร มี Jojo กับวันพีชคือตอนนี้เนี่ยแม่งมีอยู่2เรื่องเว้ย มีพลังอื่นก็มีพลังไซย่ากับชาลินกัน นิด เนตรวงแหวนจากนารูโตะ แล้วก็มีพลังซูเปอร์ไซย่าจากดราก้อนบอล คือหลักๆตอนนี้เนี่ยมี Jojo กับวันพีชนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ซึ่งผมก็อยากเล่นนะครับ แค่นี้ก็อยากเล่นแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเข้าเล่นเกมกันเลยดีกว่ามันมีเพลงอ่ะ ฮะซื้อกับธีมรีมิกแม่งเป็นรีมิกมันมีตุ่มปิดเพลงอย่างนี้เนี่ย โอเคมีปุ่มปิดเพลงให้กูตรงนี้ Level Up Guide โอ้ย อันนี้เขามีป้ายบอกเลเวลเลยป่ะคุณผู้ชมมาดูซิพลังมันได้ยังไงเนี่ย one arrow หรือฟุตธนูหรือฟุตก็หรือผลปีศาจนะครับ ก็จะ spawn ทุก30 นาที โว้ อ้าวเซิร์ฟ ping ping อ้าวเอา free running เลยกูชิบหายอ้าว กูว่าเน็ตหลุดแล้วแหละเฮ้ยเซิร์ฟนี้ของจะเกิดแล้วเนี่ย จะครบ1 ชั่วโมงแล้วว่ะเน็ตหลุดอีกจะเล่นธรรมดาไหมเนี่ยเช็คเข้าใหม่แล้วเมื่อกี้แม่งหลุดกูว่าหลุดทั้งเซิร์ฟโอ้โหเหมือนจะหลุดทั้งเกมเลยครับเนี่ยเขาจับเวลาเซิร์ฟใหม่เลย เป็นไงล่ะจับเวลาเซิร์ฟใหม่เลยมาผมต้องพา quest ตรงนี้ใช่ไหมฮัลโหล ฮัลโหลเอา quest มาให้กูดู ต้องจัดการเบคอนแฮร์ เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห เอื้อกูโดนมันสวนต่อยอย่างรุนแรงเอื้อ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยโอ้ย นี่แน่เออ กูต่อยมันลำบากแท้มันเข้าขึ้นมาหัวโอเค เลเวลเท่าไหร่แล้วครับคุณผู้ชมดูตรงไหนเนี่ยนี่เหรอ ability level อ๋อเลเวล2ครับอันนี้เหมือนจะเป็นเลเวลพลังครับอันนี้พลังหมัดต้องใช้ ability level 10เลยเหรอ มันมีตุ่มเติมไหมเกมนี้ปุ่มเติมอยู่ไหนวะเนี่ยต้องฆ่าเบคอน4ตัวเฮ้ยอย่ามาลัดกูโอเคอย่างน้อยมันก็แบ่งก็ได้ไม่งั้นกูฆ่ามึงแล้วอุ้ยมันมีแดดด้วยอ่ะมาทำยังไงวะคุณผู้ชมเฮ้ยปุ่มเติมไหมครับคุณผู้ชมครับผมขอเดินดูก่อนเฮ้ย Shop นั่นมี shop นี่ว่า เฮ้ ระดับเราแล้วครับมันก็ต้องเอาแบบเติมสักหน่อยนะครับระดับผมละ ช่องเรามันต้องเติม มันเทพทัวร์ครับช่วงนี้โอเคโว้ไอฟูสตาร์แพตินัมว่ามันจะซื้อถาวรด้วยนะครับเนี่ย มันใช้เงินซื้อเลยนะ มันก็มีเป็นสต็อกนะครับเหมือนแบบ Blox Fruits อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะรีมั้งใช่ไหม นี่มันก็จะมีรี3ชั่วโมงอ๋อก็ซื้อได้ด้วย Purple Smoke ตัวอะไรวะน่าจะเป็น Jojo เฮ้ยคุณผู้ชมไอของ Legendary น่าสนใจนะครับเนี่ยเราจะเติมกันที่ก็ Legendary เอ้ยมันขายเวอร์อยู่ด้วยราคา1 ล้านกูมีเงินเท่าไหร่เนี่ย1,000 เดียว <laughs> มี 1,000 ทำไมมาห่างกันเยอะจังวะ ทำไมผลไอฟุตมันอยู่บนสุดอ่ะมันโกงสุดเหรอค่าอะไรเนี่ยโอ้โห1,400ไหนลองดู Star Platinum สิ อุ้ย Star Platinum Legendary แต่899ไหนดู The World The World อุ้ย The World 899 Fire Fruit อ่ะ1,900เลยเหรอ What the fuck ทำไมผลปีศาจแพงจังวะ ผลปีศาจแพงคุณผู้ชมผมเอาอะไรดีอ่ะอ๋อผลปีศาจแพงจังวะ งั้นเอาอันนี้กัน The World แล้วกันนะครับน่าจะโหดมั้งเฮ้ยเอาดีไหมเนี่ย หรือเอา Fire Fruit เป็นเลยดีวะ 2,000 Robux เลยอะ Fire Fruit อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอางั้นเอา Ice Fruit ไหมคุณผู้ชม 1,400อุ้ยถ้าเอา Ice Fruit ก็เอา Fire Fruit ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอวะอะไรดีอ่ะ The World มันทำไมผลปีศาจมันแพงจังวะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอย่าลืมกระทืบไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ 2,000 Robux แล้วนะครับโอเคจัดไป 2,000 Robux เรียบร้อยครับ Fire Fruit กูได้ผลไฟมาละโอ้โห ผมต้องเอ้ยผมกด Z แดดได้ inventory นี่ไงมีเก็บของด้วย อ่ะมีให้เก็บ inventory เอ้าให้เก็บ ability เอ้า มันไม่ถาวรเหรอ หรือว่ามันถาวรทุกคน เอ้า 2,000 Robux กูถาวรทุกคนปะเนี่ย เฮ้ยไอลิงตูดหมึกมันก็มีเก็บได้นี่โอ้โห 2,000 Robux ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นค่าเทพวะโอ้ยอย่างน้อยมาตีผมไม่เข้าอ่ะคุณผู้ชมผมเป็นโลเกีย แม่หล่อเท่จริงเจนี่มันจะไม่มี up stat นะครับคือเราจะโหดขึ้นเมื่อเราเวลเยอะขึ้นนะครับประมาณนั้น ไม่มี up stat นะฮะแม่เราเป็นโลเกียว่ะแม่โคตรเท่มันตีกูไม่เข้า เป็นไง เฮ้ยหลบไปเฮ้ยกูโลเกียแล้วเว้ย เอ็งเป็นใครวะ เรียบร้อยครับต้องฟาร์มให้ถึง ability 10 ถึงจะได้ skill แรกฟาร์มตรงนี้ถึงเลเวล9เลยครับคุณผู้ชม เฮ้ยฟาร์มเวลเลยอยู่นะผมเวล5นะครับเดี๋ยว เฮ้ยกูบอกกูเป็นโลเกีย หลบไปนี่พระเจ้า เอาไงเฮ้ยบอทมันหายไปไหนหมดวะคุณผู้ชมเฮ้ย คุณ <laughs> นารูโตะ มึงยังตีกันเข้าไหมเนี่ยกูจัดการให้มานี่ กูเอาให้มึงไม่ได้เรื่องเลย นี่เนี่ยแล้วใครเหลือไปคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเก็บต่อให้ละกันไม่ได้เรื่องเลยแต่ละคน เอ้ยเอ้ยหลบไปถ้าไม่อยากตายนารูโตะมึงตายไปแล้วโอ้สู้กูก็ไม่ได้เป็นถึงนารูโตะเลยเอ้ยรู้สึกว่าเกมนี้มัน gift ของให้กันได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ ตรง shop มัน gift ของให้กันได้ ใช่ไหม เฮ้ยน่าจะมีการซื้อขายกันมาแล้วแหละตอนนี้ก็ถือว่าดังอยู่นะคนเล่น500แต่ถ้ามันแบบคนเล่นเป็นหมื่นน่าจะมีแบบซื้อขายน่าจะถูกกว่านี้นะครับถ้าคนเล่นแบบเยอะๆนะ เฮ้ยเวล9แล้วครับตอนนี้ ฟาร์มตรงไหนต่อนะเวล9ฟาร์มเติร์กเวล10ถึง19เหรอ เวล9ฟาร์มได้ไหมเนี่ยมันฟาร์มมันบอกให้กูฟาร์มตรงนี้ถึงแค่เวล9นะ นี่ปะพวกเองโอเคเวลไม่ถึงมันบอกเวล10แต่มันบอกให้กูฟาร์มถึงเวล9อะไรวะ เวลไม่ถึงรับไม่ได้ฟาร์มอีกสัก quest ละกัน เฮ้ยหลบเป็นนารูโตะ ตรงนี้มันเขตคนโหดนารูโตะเราเองหลบไปเองยังใช้กระสุนวงจักรไม่ได้เลย โอเครับ quest ใหม่ได้แล้วมาตีพวกโจรกระจอกหัวโล้นดีกว่าวะทำไมหัวมึงโล้นเนี่ย แม่งเป็นแค่โจรกระจอก เอาจริงแบบนี้ก็สนุกดีนะครับผมว่าก็เพลินๆดี ก็มีหลายพลังนี้นะครับแบบใครชอบ Jojo ชอบวันพีซแต่ไม่อยากเล่นหลาย map ก็เล่นแบบนี้ map เดียวครับก็สนุกดีนะ สนุกดี จริงๆนะครับผมสนุกสนุกแต่ถ้าใครแบบมีผลโลเคียก็นี่เลยมึงจะโหดขึ้นโอ้โหไม่รู้กี่เท่า แบบ easy อ่ะ easy bro ถ้ามีผลโลเกียเฮ้ยผมใช้ skill ผลไฟได้แล้วอะครับคุณผู้ชม เฮ้ยไอ้หมอนี้มันตามกูมาอีกแล้วเฮ้ย แม่งมารอรัดกูเอาดิเอาดิเอาต่อยเข้าแล้วนะเอาละเอาละเอาละ มีฮาคิเปล่าวัยรุ่น หลบไปให้รู้ว่านี่ผิดใครเฮ้ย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  เดี๋ยวเข้ามานะ เฮ้ยใช้ skill ได้แล้ว skill Q บึ้มโอ้โหโอ้โหตายเลย โหดรุนแรงรุนแรงคิวคิวเหมือนเป็นงานแบบปล่อย หมดไฟนะครับหิ่งห้อยเพลิงโอ้โหแรงเนี่ย แต่ต่อยหมัดรัวๆก็แรงพอตัว เรียบร้อย บุ้มตายหาทำมึงเฮ้ยนารูโตะ เคยเห็นคาถาไฟเปล่า คาถาเพลิง นารูโตะเดินไม่สนใจกูเลย แม่งพกพระคัมภีร์อยู่ข้างหลังเนี่ยเฮ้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 ย สู้อะไรกันกลางน้ำมันหนาวไหมเนี่ยเฮ้ยรังแกคนอ๋อ รังแกคนหรอรังแกคนหรอเฮ้ยไหนผมดูซิคุณผู้ชมมีพลังแล้ววะเห็นเขาบอกมีอันนี้ใช่เหรอซุปเปอร์ไซย่าหรือว่าต้องหาครับอันนี้ มันถาวรไหมเนี่ยพลังอ่ะผมงงไม่รู้มันถาวรไหมนะครับถ้ามันไม่ถาวรนี่ 2,000 Robux กูนี่กูร้องไห้จริงๆนะมันต้องถาวรแล้วแหละ 2,000 Robux อ่ะโอ้โหถ้าไม่ถาวรนะกูน้ำตาตกอ่ะพูดเลยหรือว่ามันก็ถาวรวะแล้วแบบถ้าหามันจะถาวรไหม ถ้ามันไม่ถาวรนี่คือกูน้ำตาตกกูพูดจริง <laughs> เข้าใจไหมเบคอนแฮร์ ถาวรถาวรแอดมิน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับใครอยากเล่นแบบนี้ก็มาเล่นได้นะครับสนุกดีสนุกถือว่าสนุกเลยนะครับคุณผู้ชมพวกเกมนี้ครับว่ายน้ำสนุกดีเฮ้ยไม่ใช่ ก็ถ้าใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นครับผมแต่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง map นะครับผมเอ้ยสนุกนะอนาคตผมว่าน่าจะมีไอตัวละครในเมะเพิ่มนะครับพลังต่างๆในอนิเมะ ตอนนี้จะยังมีน้อยนะครับผมว่าแต่อนาคตน่าจะมีเพิ่มนะจริงๆว่าคุณไม่ต้องซื้อพลังไฟหรอกกูซื้อพวกเดอะเวอร์ดีกว่า <laughs> ถูกกว่าด้วย เอ้ยนายเอ้ยใช้พลังอะไรอ่ะจะช่วยตีเฮ้ยเขาใช้พลังไฟของผมเมื่อวานไอ้หมอเนี่ยผมเห็นไฟเพลิงอยู่นี่ช่วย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เข้าเลยอ่ะ ปิดคลิปดีกว่าจริงๆซื้อเดอะเวอร์ไม่ก็ซาไพน้ำก็ถูกกว่าด้วยนะครับน่าจะโกงกว่าด้วยนะ ก็เอาว่าเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้าใครอยากดูแบบนี้ต่อก็คอมเมนต์มาเยอะนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย